ยาบ้ามูลค่า หกจุดสอง ล้านบาท ถูกจับในการตรวจสอบระเบียนบรรทุกแตงโม วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมตำรวจจากสภ.วัดโบสถ์พิษณุโลก รวมกับเจ้าหน้าที่จากสวปสภ.วัดโบสถ์จับกุมคู่ขับรถกระบะทะเบียนเชียงใหม่ ยก หกเจ็ดหนึ่งเจ็ด ที่กำลังบรรทุกแตงโมผ่านจุดตรวจบนถนนสายพิษณุโลกอุตรดิตถ์ บริเวณจุดตรวจท่างามต่อท่างาม พร้อมค้นพบยาบ้ามูลค่า หกจุดสอง ล้านบาทที่ถูกซุกซ่อนอำพรางในกองแตงโมที่กระบะนี้บรรทุกมา คู่ขับรถคือนายอุเทนสุรมิตรและนายอัษฎาวุฒิเกษตรประสิทธิ์ ซึ่งได้รับการจับกุมและนำส่งพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งเมื่อสอบสวนเบื้องต้นพบว่าการลำเลียงยาเสพติดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายณัฐพลตนตรง และนายจิรายุเหล่าโคขับรถยนต์ทะเบียนเชียงรายยทะแปดหกหนึ่งหกเป็นรถนำทาง ขณะนี้ทางตำรวจกำลังดำเนินการสืบสวนเพื่อขยายผลต่อไป และคาดว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปในทันที